เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie แห่งกษัตริยาอีกแล้ว วันนี้นะคะ warkyrie จะมา preview skill ตัวละครใหม่นะคะ ที่มีชื่อว่า Rogue ในซีซั่น 5.5 นะคะ ในเกม Marvel Rivals ค่ะทุกคน Rogue เป็นตำแหน่ง Vanguard อะทุกคนตื่นเต้นมากทุกคนก่อนรับชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง warkyrie ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของตัวแม่ตัวมัมนะคะ และคลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย Pay to Win Top Up บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เติมเกมรวดเร็วทันใจด้วยระบบอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นเกม Marvel Rivals League of Legends หรือ Valorant และทุกครั้งที่เติมอย่าลืมกรอกโค้ดหรือจะกดลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ เติมเข้ามาสิคะ Pay to Win Pay to Win และ Pay to Win Top Up เท่านั้น มาค่ะทุกคนมาเริ่มกันที่ skill play แรกเลยนะคะ ทุกคน Rogue เนี่ยการโจมตีคลิกซ้ายของเขาเนี่ยจะเป็นการต่อยหมัดออกไปนั่นเองนะคะ ทุกคนต่อยแบบ นะคะ แล้วก็ HP เนี่ย base อยู่ที่ 700 นั่นเองนะคะ ต่อมา skill คลิกขวานะคะ จะเป็นการกดค้างนะคะในการชาร์จโล่นะคะทุกคนเพราะว่าศัตรูเนี่ยเมื่อยิงเข้ามาแล้วนะทาง Rogue เนี่ยจะดูดซับพลังงานนะคะ ดูดซับและจะสามารถใช้ skill คลิกซ้ายอีก skill ได้นะคะ ซึ่งต่อยแรงมากๆเลยนะคะ คุณน้านี่ต่อยแรงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็cooldown 5วินะคะ ส่วน skill shift นะคะจะเป็นการพุ่งไปหาศัตรูนะคะ แล้วก็มีการเกาะกำบังด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็จะทำการรวบนะคะ ทุกคนนี่อย่างนี้เลยนะคะ การรวบเนี่ยแล้วถ้ากดคลิกขวาไปด้วยเนี่ยจะทำการดูดซับพลังงานด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็จะทำให้ต่อยแรงมากยิ่งขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน combo กับ skill shift แล้วก็คลิกขวาแล้วก็คลิกซ้ายได้เลยนะคะ ต่อมา skill E นะคะจะเป็นการพุ่งไปหาศัตรูด้านหน้านะคะ เหมือน magic เลยนะคะ พุ่งเสร็จนะคะจะทำการงัดศัตรูขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีคลิกซ้ายแบบใหม่มานะคะ ทุกคนพุ่งเสร็จคลิกซ้ายเป็นการเตะออกไป 1 ทีนะคะ แล้วก็กด skill E อีกครั้งนะคะ จะเป็นการทุ่มศัตรูลงพื้นนะคะ ทุ่มเสร็จนะคะโจมตีคลิกซ้ายอีกทีนึงจะเป็นการเตะศัตรูออกไปนะคะทำ damage ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็และ skill นี้นะคะยังสามารถเป็น AOE นะคะ ทุกคนศัตรูที่อยู่รอบข้างก็จะโดนไปด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็ส่วน skill F นะคะจะทำการดูดค่ะทุกคนทำการดูดนะคะ ดูด skill ที่ศัตรูนะคะทำการใช้ล่าสุดนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าใช้ล่าสุดนะคะ ทุกคน copy skill กับคนที่ใช้ skill นั้นล่าสุดนะคะ แต่ถ้าคนนั้นไม่มีมาก็ไม่รู้ว่าก๊อปได้หรือเปล่านะคะ ถ้าก๊อปได้ก็อาจจะสุ่มนะคะ ทุกคนและในการดูดเนี่ยจะสามารถดูดเลือดไปด้วยนะคะ ดูดเลือดศัตรูมาด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำให้ไม่ติด CC ด้วยนะคะ ทุกคนเปิดภาพ preview ให้ดูนะคะ ว่าดูดแล้วได้อะไรบ้างนะคะ ทุกคนนี่ก็ได้ skill ต่างๆด้วยนะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นการดูดแบบว่าศัตรูจำเป็นต้องใช้ท่านั้นหรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอดูนะว่า gameplay จะเป็นยังไง หรือว่า fix แค่ skill นั้น skill เดียวนะคะ ส่วนต่อมา Ultimate Skill นะคะ จะเป็นการระเบิดพลังเหมือน Daredevil เลยนะคะ อยู่ นานประมาณ 8 วินาทีนะ เมื่อระเบิดพลังแล้วเนี่ย Rogue จะได้ stack Vanguard Duelist และ Strategist นะคะทุกคนก็คือ tank duelist support นั่นเองนะคะ เป็น stack นี้นะคะ stack สีเหลืองเดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ stack นี้นะคะ จะทำการเมื่อ Rogue ulti แล้วอยู่ใกล้แทงทีมตรงข้ามนะคะ จะได้เลือดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วถ้าเป็น duelist เนี่ยจะได้รับ damage มากยิ่งขึ้นนะคะ และถ้าเป็น Strategist อยู่ใกล้นะคะ ก็จะได้เลือดมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือแบบเด้งเลือดนะคะ ทุกคนเพิ่มฟื้นฟูเลือดนะคะ ทุกคนโอ้โหค่อนข้างโกงมากๆนะคะ แต่ไม่ได้ให้เพื่อนนะให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็อีก passive หนึ่งของ Ultimate Skill นะคะ จะทำการลด ulti ของศัตรูนั่นเองนะคะ ก็คือลด Energy ulti ของศัตรูนะคะ เมื่อเก็บมาสมมติกูเก็บมา100ละ กูจะกดใช้ละ แต่คือ Rogue กดก่อนนะคะ ก็คือ ulti ก็จะลดลง 99 98 97 96 ลงมาเรื่อยๆ นั่นเองนะคะ ค่อนข้างที่จะโกงมากนะสำหรับ Ultimate Skill นี้ เพราะว่าได้ทั้ง stack status แล้วก็ยังทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถใช้ ulti ได้ด้วยนั่นเองนะคะ
A few moments later.
มาค่ะทุกคนเรามาดู preview gameplay กันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับตัวละคร Rogue นี่ก็คือ Magik ใช้ warp นะ ก็เลยก๊อปได้นะคะทุกคนนี่ แต่ Punisher มันไม่ได้ใช้ยังไม่รู้ว่าก๊อปได้หรือเปล่านะ นี่งัดเตะ งัดเตะ งัด คือเลิศมาก อีดอกรวบนี่คือจริงๆนะ มันเป็นตัวที่แบบ อีดอก Iron Fist 2 <laughs> ดูดิ ใส่เยอะน่ารัก เออ รวบ รวบ รวบจุ๊บ เตะงัดขึ้น เตะงัดต่อลงทุ่ม อีดอกงงไปหมด นี่นะคะก็คือทำการดูดแล้วก็เพิ่มเลือดแล้วก็แบบกันซีซีด้วยนะคะ ขณะที่ดูดอยู่นะทุกคน โอ้โห นี่นี่อ๋อยก๊อป skill เวอร์อ่ะเดี๋ยวดู ulti กันนะคะทุกคนนี่เปิ้งนี่ ไม่ต้องใช้ ulti กันค่ะเพราะมึงกูได้ buff อีก นี่เลือดเยอะ นี่กูมี damage แรงอีก กูได้ฮิวอีก กูเวอร์มาก เอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะกับ Rogue ตำแหน่ง Vanguard หวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้นะคะ เราพยายามอธิบายอย่างละเอียดนะคะ แต่ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะคะทุกคนสามารถติชมหรือคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะ พี่มันเป็นแบบนั้นแบบนี้คอมเมนต์ได้เลยดิฉันไม่ว่านะคะทุกคน แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะคะ เดี๋ยวให้ดูรูป skin ของ Rogue ก่อนนะคะ ทุกคนว่าเป็นยังไงปึ้ง Savage Land นะคะ ทุกคนชอบกันไหมหีเคลสุดๆกูนะ และอยากเห็น warkyrie เล่นตัวละครนี้ก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา live stream ในคลิปหน้านะคะทุกคนมา live stream และอธิบาย skill อย่างละเอียดกว่านี้นะคะ ในเซิร์ฟ test นะ ตอนนี้ก็ยังแบบเห็นตาม preview ไปก่อนนะคะทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมมาดู live stream กันนะคะ แล้วก็ฝากร้านเติมเกมด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ